สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญค่ะรถสวยย่านมีนบุรี พบกับเอิญที่ช่องเอิญยูสคาได้เลย วันนี้นะคะเอิญจะมาแนะนำตัวรถเป็นคันนี้เลย Honda Accord นะคะ 2.0 EL รุ่นท็อปเลยปี 2018 นะคะ สีขาวแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาเน้นใช้งานราคาดีจับต้องได้นะคะ ต้องแนะนำเป็นคันนี้เลย ที่สำคัญนะคะ รับประกันให้กับลูกค้านะคะถึง 90 วันเลยด้วย ตัวรถคันนี้เลขไมล์เพียง 115,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 825,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2018 ทะเบียนรถ 7กไก่ททหาร 8534 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลยค่ะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ Full LED เรียบร้อยนะคะ มีไฟ Daytime มาให้เรียบร้อยแบบนี้เช่นเดียวกัน กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ หนาๆ พร้อมโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ทะเบียนรถ 7กไก่ททหาร 8534 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดเลย บอดี้เดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านล่างกันบ้าง ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าและตัวแก้มนะคะ สีเดิมๆเลย ตัวซีลติดเรียบสนิทกันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กที่จะได้นะคะ เป็นตัวแม็กหัวน็อต5รูได้แม็กนะคะ เป็นตัวแม็กสีบรอนซ์เงินตัดสีเทาดำนั่นเอง ตัวยางดอกยางถือว่าใหม่ๆเลยนะคะ ดอกยางนิ่มๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยด้วย บอดี้โครงสร้างคันนี้ได้สีขาวเลยด้วยนะคะ ใครที่มองหาอยู่ก็แนะนำเลย โลโก้ Honda ที่กระจกนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยเลยด้วย ติดฟิล์มดำมาให้รอบคันคิ้วกันสาดนะคะ หลังคาตัวรถนะคะ สีเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่า ไม่ใช่รถที่ตากแดดมาแน่นอนนะคะ เป็นรถที่ใช้งานระดับผู้บริหารด้วย กระจก Honda เดิมๆนะคะ ที่รีดน้ำฝนเป็นโครเมียมนะคะ Honda ที่กระจกครบเดิมมาก ที่จับเป็นโครเมียมแบบนี้เลย ถัดมาด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวยางและก็ตัวแม็กนะคะ สภาพของตัวแม็กหัวน็อต5รูแบบนี้เลยนะ ตัวแม็กสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ได้ยางด้วย นี่ได้ยางปี 2021 นะคะ สัปดาห์ที่ 28 นะคะ นี่เลย สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ กระจกเดิมๆนะคะ มีโลโก้ Honda มาพร้อมไฟท้ายนะคะ ที่จะได้เป็นแบบ LED เรียบร้อยนะคะ เป็น Full LED เรียบร้อยเลย ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวมากๆสำหรับตัว Accord คันนี้นะคะ นี่ Honda Accord 2.0 EL นะคะ ราคาคันนี้ 825,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง 115,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวที่คาดฝากระโปรงด้านหลังก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แบบนี้เลย นี่ เราสามารถเปิดนะคะจากตัวรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดจากด้านหลังตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สวยเดิมมากมีกล้องด้านหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะทะเบียนก็สวยๆแบบนี้เลยเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านหลังตัวรถนะคะมาพร้อมแผ่นกันความร้อนปูมาให้ภายในเรียบร้อยพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะที่จะได้มีล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะแม็กเป็นแม็กเดียวกันกับตัวรถเลยพร้อมกับตัวยางอะไหล่นะคะก็มีมาแล้วเนาะนี่ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะทุกจุดอยู่ครบทางมะพร้าวตัวซีลต่างๆก็อยู่ครบแบบนี้เลยให้ดูเลยนะคะว่าด้านท้ายไม่มีโดนชนมาแน่นอนบอดี้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพื้นที่ด้านหลังขนของขนสัมภาระได้เยอะเลยนะสำหรับตัว Honda Accord คันนี้นะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลย นี่หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดไม่มีขยับด้วย รอยซีลต่างๆทุกจุดนะคะก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนี่หัวน็อตนะคะไม่มีขยับไม่มีหายนะซ้ายและขวาท้ายเป็นท้ายเดิมเลย ด้านท้ายตัวรถเป็นท้ายเดิมเลยนะคะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้เรียบร้อยเลยด้วยพร้อมกับตัวรถที่จะได้นะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก2จุดของตัวรถท่อด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันไฟทับทิมคู่หลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยได้รถสีขาวไปใช้งานนะคะเรามาดูตัวแม็กเส้นที่3กันบ้างนะคะมาพร้อมล้อแม็กนะคะที่ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยด้วยหัวน็อต5รูแบบนี้เลยนะคะโลโก้ของตัว Honda นะคะก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันได้ยางปี 2021 นะคะสภาพสวยๆเลยด้วยนี่ ถัดมาด้านบนนะคะที่รีดน้ำฝนก็จะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้นะคะมีในส่วนของตัวคิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยพร้อมกับติดฟิล์มอย่างดีมาให้รอบคันเลย กระจกเดิมๆเลยด้วยนี่กระจก Honda นะคะเดิมๆแบบนี้เลย มีตัวนี้ให้ด้วยนะคะควบคุมการใช้งานเป็นตัวรีโมทนั่นเองนะคะสามารถล็อกรถปลดล็อกได้นะคะจากตัวปุ่มกดได้เลยสะดวกแล้วก็สบายมากๆนะคะต่อภาษีพรบให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะพร้อมตัวรถที่จะได้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะทั้งสองฝั่งไม่แตกไม่ชำรุดนะคะเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะนี่ สภาพแม็กสวยทั้ง4เส้นนะคะไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยหัวน็อต5รูแบบนี้นะคะได้ยางปี 2021 ทั้ง4เส้นเลยนะคะเน้นใช้งานระยะยาวเลยนะคะได้รถคันนี้ไปใช้ยาวๆได้เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะราคา 825,000 บาทเท่านั้นสนใจคันนี้สามารถติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะตัวรถคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะค่างวดอยู่ที่ 16,400 บาทนะคะ72 งวดเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์คันนี้สวยเดิมจริงได้รถปีใหม่ด้วยนะคะได้ปี 2018 ระดับผู้บริหารเลยเดี๋ยวพาคุณลูกค้าไปดูภายในตัวรถกันบ้างดีกว่าว่ามีออปชั่นอะไรมาให้บ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ พาลูกค้านะคะมาดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ มาที่ฝั่งแผงประตูด้านข้างก่อนเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกได้เลย พร้อมกระจกบานเลื่อนออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ตัวรถคันนี้มีตัวเซ็ตเบาะได้ด้วยนะคะคันนี้สามารถเซ็ตเบาะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนนั่งหรือว่าเบาะคนขับนะคะ ก็เซ็ตได้เช่นเดียวกัน ตัวรถมาพร้อมที่จับภายในจะเป็นโครเมียมนะคะเงาๆแบบนี้พร้อมกับตัวลายนะคะ ที่คาดมาให้ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลย มาที่ด้านแผงประตูกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีออปชันในส่วนของตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ ซ้ายและขวานะคะ ในเรนกระจกได้เลยนะเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ ก็มีมาให้กระจกนะคะ เป็นออโต้นะคะ ฝั่งของคนขับด้วย ภายในตัวรถนะคะ เรามาดูด้านในออปชันกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัวโหมดประหยัดน้ำมันตัวกันลื่นก็มีมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย คอนโซลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะเขาก็จะเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ ช่องแอร์นะคะ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะจะมีกล้องมองข้างมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ กดปุ่มตัวนี้ก็ดูด้านข้างได้เช่นเดียวกันนี่ มีไฟหรี่ออโต้นะคะ แล้วก็ไฟสูงนะ ตัวรถนะคะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลย ภายในนะคะของตัวรถคันนี้มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ ที่จะได้เป็นมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวนี้เขาสามารถเซตหน้าจอได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวด้านซ้ายนะคะ ที่จะมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องซ้ายและขวาก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการรับสายวางสายนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็ได้ด้วยนี่พวงมาลัยของคันนี้นะคะ ก็จะคาดด้านบนนะคะ เป็นลายไม้แบบนี้เลย ลายไม้ตัดด้วยหนังเทียมนะ นี่เลย สวยเดิมมาก ถุงลมนิรภัยคู่หน้าก็มีมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ หน้าปัดตัวรถนะคะของคันนี้นะคะ เป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 2.0 นะคะ EL นะคะ เป็นตัวท็อปสีขาวด้วย ตัวรถนะคะมาพร้อมกับด้านบนนะคะ ที่จะมีจอมาให้ทั้งด้านบนและด้านล่าง มีจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยเลย ตัวรถสวยมากนะคะ FM CD นะคะ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน นี่แอร์ปรับออโต้ด้วย Engine Start นะคะคันนี้ Engine Start ควบคุมการใช้งานนะคะ เป็นตัวรีโมทนั่นเอง มีในส่วนของด้านบนนะคะ ที่เอาไว้ใส่ของได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาย USB ก็มีมาให้ เอาไว้เสียบก็ได้เช่นเดียวกัน ถัดมานะคะ ตัวรถคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลตรงกลางเขาก็จะเป็นสีดำมุกนะ นี่เลย มีม่านด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวที่เขี่ยบุหรี่ด้านล่างนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ภายในนะคะ แล้วก็ภายนอกของคันนี้ถือว่าสวยมากๆเลย ที่อิงไหล่นะคะ ก็จะเป็นหนังสีดำเช่นเดียวกัน นี่คันนี้นะคะมีตัว power outlet มาให้นะคะ แล้วก็สาย USB ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยด้วย ตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังสีดำด้วย แล้วก็เดินด้ายตะเข็บนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็เป็นตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะคันนี้นี่ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่เลยนะคะ ทั้งฝั่งของคนขับและก็คนนั่งด้วย ภายในตัวรถถือว่าใหม่มากๆเลยนะกลิ่นใหม่ของภายในก็ยังอยู่ครบนะคะ ด้านบนตัวรถนะคะ ของฝั่งเพดานก็จะมีที่ใส่แว่นตานะคะ ไฟส่องแผนที่มาให้ 2 จุดของตัวรถแบบนี้นะคะนี่ ที่บังแดดก็มีมาให้เช่นเดียวกัน มีกระจกมาให้ด้วย ทั้งฝั่งของคนขับแล้วก็คนนั่งเลย ได้คันนี้ไปนะคะ ใช้ยาวๆได้เลยนะคะ ปี 2018 ด้วยนะ สวยมาก ไฟส่องแผนที่ด้านบนก็มีมาให้เรียบร้อยเลยด้วย ภายในดูดีมากๆนะคะ มาที่ฝั่งของคนนั่งกันบ้าง เขาจะคาดนะคะ ตัวถุงลมนิรภัยไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้เขาจะกดไปนิ่มๆนะ ไม่แข็งนะคะ เขาเหมือนแบบว่าออกแบบการรับแรงกระแทกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ เพื่อ safe กับการแบบว่า safe กับลูกค้าด้วย นี่มีลายไม้นะคะ ด้านบนมาให้พร้อมกับด้านล่างของคันนี้ก็จะมีไฟส่องมาให้ด้วยนะคะ มีคู่มือมาให้เรียบร้อยนะคะสำเนาตัวรถก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ภายในตัวรถถือว่าดูดีมากๆ ตัวเบาะนะคะไม่ช้ำนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยเลย ด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ด้านหลังถือว่าเดิมๆเลยนะ ไม่ยุบไม่ย้วยนะคะเบาะหนังสีดำนะคะ เดินหน้าตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย นี่มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นี่เลยค่ะ มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยเลยนะคะ มีม่านด้านหลังมาให้เช่นเดียวกันนะคะคันนี้มีม่านด้านข้างมาให้ด้วย เป็นแบบ manual นั่นเอง เพดานด้านบนไม่ช้ำเลยด้วย ไม่มีร่องรอยยันอักขระใดๆเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันเลย ค่ะลูกค้านะคะมาดูสำหรับตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ของตัว Honda เครื่องยนต์ 2.0 นั่นเองเครื่อง 2,000 นะ ถือว่าสมรรถนะในการวิ่งขับต่างจังหวัด แล้วก็ขับในกรุงเทพนุ่มนวลแน่นอนที่สำคัญไปกว่านั้นภายในตัวรถและห้องเครื่องถือว่าใหม่มากๆนะคะ มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลย ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นกันในกล้องเลยนะว่าเขาเดิมจริง ๆนะคะ นี่โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ สายทุกจุดนะคะ ไม่มีขาดไม่มีฉีกนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะว่าโครงสร้างเดิมๆนะคะ คานด้านหน้านะคะเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย เม็ดอาร์คโครงสร้างอยู่ครบเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีหายไม่มีหลวมนะคะ ไม่มีขยับด้วยบอดี้สวยๆเดิมๆนะคะ ตัวรถคันนี้เปิดพยุงนะคะ เป็นตัวโช้คนั่นเอง หัวน็อตด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย มีในส่วนของแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อย สติกเกอร์มกนะคะ แล้วก็เลขตัวรถนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน เม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ ก็อยู่ครบนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย นี่หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับซ้ายและขวาเดิมมาก แล้วก็เม็ดอาร์คโครงสร้างคันหน้านะคะ ที่คันตรงแก้มก็ไม่มีโครงสร้างที่บิดเบี้ยวบิดเบือน เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุด ไม่มีเก็บร่องรอยหรือว่าทำสีมาแน่นอน นี่ ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ มาร์คแต้มสีโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมทุกจุดนะคะ สภาพคือสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะ ตัวรถนะคะเขาก็เปิดง่ายแล้วก็ปิดง่ายเลย นี่ Accord นะคะโฉมนี้ตัว Minor Change แล้วนะคะ ปี 2018 สวยมากๆนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ก็ทะเบียน 7กไก่ททหาร 8534 นะคะป้ายกรุงเทพมหานครเลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Honda Accord สีขาวคันนี้อยู่นะคะ ได้รถปี 2018 ราคาเพียง 825,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 EL นะคะ ตัว TOP Minor Change Gear Auto นะคะ ราคาดีจับต้องได้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่างวดอยู่ที่ 16,400 บาท 72 งวดนะ อยากผ่อน 84 งวดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีรายได้ 2 เท่าของค่างวดสามารถซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำนะคะ สภาพคันนี้สวยๆเดิมๆนะคะ รับประกัน 90 วันว่าตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ ทุกคันสวยสภาพเดิมคัดเกรด A ให้กับคุณลูกค้าเลย รับประกัน 90 วันนะคะ ในการดูแลเครื่องยนต์เกียร์ไฟนะคะแอร์ก็ดูแลให้กับคุณลูกค้าเลยนะ 90 วัน บอกเลยได้รถคันนี้ไปใช้ยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องซ่อม บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมได้สวยแบบนี้เลยนะ ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะคะ สนใจติดต่อมาหาเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลย เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ